ประตูบ้านแบบไหนอยู่แล้วเฮงรับทรัพย์มาดูกันเลย สำหรับประตูบ้านนะคะมีมากมายหลายอย่างเลยค่ะวันนี้หมอปอจะมาบอกทริคสำหรับประตูบ้านประตูร้านค้าประตูออฟฟิศนะคะเริ่มเลยค่ะประตูเข้าที่ทางรถเข้านะคะต้องเป็นบานคู่แล้วก็เปิดเข้าบ้านแบบนี้ค่ะถึงจะเฮงนะคะกวักทรัพย์เข้ามาในบ้านประตูร้านค้าประตูออฟฟิศเหมือนกันเลยค่ะ ย้ำกันอีกทีค่ะประตูรถเข้านะคะให้เป็นบานคู่นะคะเปิดเข้าบ้านค่ะแบบนี้ก็จะเฮงเฮงรับทรัพย์นะคะเสริมฮวงจุ้ยด้วยตรงนี้เลยค่ะตรงนี้จะเป็นเส้นประตูนะคะที่หมอปอทำเป็นตัวอย่างไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปากและลิ้นค่ะประตูเนี่ยเหมือนกับปากนะคะส่วนเส้นหรือทางเข้าบ้านหรือพรมเนี่ยเสมือนว่าเป็นลิ้นทีนี้ประตูทางเข้าบ้านนะคะประตูใหญ่ของเราเนี่ยก็จะหาพรมหรือหาอะไรเนี่ยลำบากเหมือนกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งเป็นทางที่รถวิ่งด้วยนะคะมันก็จะไม่เหมาะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าให้ทำเส้นนะคะเป็นเส้นลักษณะนี้นะคะขีด เข้ามานะคะวาดมาให้ตรงแล้วก็มีขนาด ความกว้างความยาวนะคะเท่ากับ ขอบของประตูนี้เลยนะคะดังนี้เป็นตัวอย่างค่ะก็จะเสริมฮวงจุ้ยให้เป็นลิ้นนะคะที่เท่ากับปากปากคือประตูลิ้นคือทางเดินนะคะหรือว่าพรมหรือว่าทางแบบนี้ค่ะสำหรับทางเข้าบ้านหรือทางเข้าออฟฟิศนะคะที่เป็นบันไดค่ะเราสามารถทาสีนะคะตรงบันไดให้มีขนาดความกว้างนะคะเท่ากับขอบประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ สีนะคะเราจะเลือกใช้เราดูจากทิศหน้าบ้านนะคะว่าทิศไหนนะคะแล้วก็เลือกใช้สีนั้นนะคะสำหรับบ้านนี้ออฟฟิศนี้นะคะเขาใช้สีน้ำเงินนะคะเป็นแบบนี้ก็ถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะสำหรับประตูทางเข้าบ้านทางเข้าออฟฟิศนะคะให้เป็นบานเดี่ยวแล้วก็เปิดเข้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับประตูในบ้านนะคะทุกบานจับหลักนี้ไว้ค่ะให้เปิดเข้าเสมอและเป็นบานเดี่ยวนะคะยกตัวอย่างออฟฟิศนี้ค่ะก็ถือว่าถูกหลักถูกต้องเลยนะคะ ประตูเปิดเข้าแล้วเป็นบานเดี่ยวแบบนี้ค่ะแต่ว่าประตูออกจากหลังบ้านค่ะให้เปิดออกแล้วก็เป็นบานเดี่ยวเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างประตูทางออกของบ้านนะคะหรือว่าประตูหลังบ้านให้เปิดออกแบบนี้ค่ะ จะต้องเป็นบานเดี่ยวแล้วก็เปิดออกเสมอค่ะไม่เป็นบานคู่แล้วก็เปิดเข้าอย่างนี้ไม่ได้นะคะผิดหลักฮวงจุ้ยบานเดี่ยวเปิดออกจำไว้นะคะสำหรับประตูในบ้านบานเดี่ยวเปิดเข้าทุกประตูค่ะเสริมทริคอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับประตูในบ้านทุกห้องเลยจะไม่มีธรณีประตูค่ะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวหรือห้องนอน ย้ำนะคะ ถ้ามีธรณีประตูแล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวเลยที่ในฮวงจุ้ยจะให้ทุบออกเลยค่ะ ฉะนั้นบ้านใครที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ไปดูที่ห้องน้ำคุณเลยว่า มีธรณีประตูหรือไม่นะคะ อยู่ที่ห้องน้ำเพราะว่าหลายท่านนะคะ พอน้ำท่วมก็จะมีธรณีประตูหรือสร้างแบบธรณีประตูขึ้นมา ก็จะมีผลในทางฮวงจุ้ยเลยนะคะ ว่าจะไม่เหลือเงินเก็บเลยนี่เป็นความเชื่อ ถ้าทุบออกได้ทุบออกไปเลยนะคะ ยกออกไปเลยนะคะ ก็จะสบายใจหายห่วงมากกว่าค่ะ เพิ่มเติมอีกทริคหนึ่งค่ะ ถ้าในห้องนอนมีห้องน้ำมีประตูห้องน้ำพูดง่ายๆคือมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนะคะ ให้เราหาม่านมากั้นระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำกั้นหน้าประตูเลยค่ะ กั้นง่าย ๆเลยนะคะ ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะมีความเชื่อว่าจะส่งผลเกี่ยวกับโรคไตค่ะ พอคนที่นอนห้องนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ อยู่ในห้องนั้นนอนนะคะ ไปตลอดระยะเวลาจนแก่เฒ่าเนี่ยนะคะ ฉะนั้นก็ให้หาม่านนะคะ มากั้นระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำนะคะ เพื่อให้หยุดการส่งผลตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของฮวงจุ้ยค่ะ หมอปอเทพยานะคะ มีความรู้ดีๆ มาเสิร์ฟทุกๆวันแบบนี้นะคะ แบบเป็นเรื่องราวที่คุณอยากรู้สายมูตัวจริงนะต้องมามุงเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอปอและทีมงานทุกคนผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน happy happy กันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเรื่องราวสายมูในช่องหมอปอเทพยานะคะ